บ้านอยู่ใจกลางป่านะครับ เป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆเลยครับ มีบรรยากาศป่าไม้ วันนี้เฮียจะพาไปชมบรรยากาศนะครับเฮียนิวัฒน์นะครับ จะขึ้นไปด้วยกัน วันนี้ได้ความรู้มากเลยครับ โอ้ยอ่านะฮะ ผมบันทึกคลิปด้วย
ดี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 
เก็บภาพไว้ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ
ดีครับดีครับ
นี่ฮะ ที่นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่มีเขาเรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติ สภาพความเป็นธรรมชาติแบบสมบูรณ์มากๆเลยนะเฮียเนาะครับ
มันมันมันทิ้งไว้นานไง
อืม ครับ
ทิ้งไว้
เฮียมาซื้อที่นี่ไว้หลายปีแล้วใช่ไหมฮะ
ประมาณยี่สิบปียี่สิบกว่าปีขึ้นไปแล้ว
ยี่สิบปี แล้วตอนนี้ก็เป็นป่าเป็นโฉนด แต่ว่าเป็นป่า
เป็นโฉนดเป็นที่โฉนดเป็นที่โฉนดเป็นที่โฉนดตั้งตั้งแต่ตอนมาซื้อ
อืม ครับ
ครับ
เนี่ยจุดเริ่มต้นในวันนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนเพื่อนผู้ชมติดตามดูเป็นระยะระยะนะครับ ว่าเราทำอะไรกัน เนี่ยเฮียนิวัฒน์นะครับ
ครับ
เนี่ยนะฮะก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์นะครับ เนี่ยก็
เออไปดูต้นมั่งมีเออ
อ่า
ไปเล็กนั่งข้างหน้ามา
<laughs> ไปดูไปดู
เออจ้าจ้าขอบคุณ
ต่อจากนี้ไปจะพาท่านไปชมต้นไม้ต้นหนึ่งชื่อว่าต้นมั่งมี
เออทำคลิปตลอด
ครับครับ
อ่าไปดูว่ามันเป็นยังไงมันไม้อะไรนะฮะเดี๋ยวติดตาม
โอเค
ครับครับ
กันต่อไปครับ
เออ
มันช่วยกันมา
ครับ
มาดูต้นไม้มาสร้างต้นไม้
มาดูต้นไม้ นี่นะเฮียชอบต้นไม้นะครับ ชอบป่า ทั้งที่จริง ๆ แล้วมีมีกิจการหลายอย่างนะ <laughs> แต่ด้วยความที่เป็นคนที่ชอบต้นไม้เนี่ยฮะดูเนี่ยสภาพธรรมชาติครับเป็นยังไงบ้างครับผู้ชมครับ ที่ตรงนี้มีโฉนดหมดเลยนะฮะ
ครับครับครับเป็นที่จัดสรรรีสอร์ทเก่า
อืม ครับ
ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะสับ บรรยากาศ อันนี้เป็นที่ในพื้นไม่ใช่เขานะครับ เป็นที่พื้นราบ แต่ความสมบูรณ์มากๆเอ่อพื้นราบอยู่ริมริมนะฮะ
พื้นราบ พื้นราบบนเขา ตรงนี้เรียกเชิงอุทยานเขาชะเมา
ครับใช่ครับ
ครับ
เป็นโอ้มองมองรุดเดี๋ยวคอยแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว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  เราเราเรื่องสถานที่เรื่องต่างเนี่ยนะ
เนี่ย ครับ
เราจะเอ่อ
ไปก่อนละนี่บรรยากาศตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้มีโฉนดหมดเลยนะฮะ
เนี่ยมันขึ้นน่ะสูงสูง
ครับแต่ว่าทิ้งไว้จนไม้ขึ้นประมาณน่าจะร่วมยี่สิบปีแล้วครับเห็นไหมฮะ
เนี่ยแปลงของปุ๋ยเขา
ทางเนี้ยเหรอ
เออนี่นั่งข้างหลังเสาไฟเนี่ย
โทษนะต้นนี้เนี่ยเออขับไปนิดนึงเล็กไอ้ต้นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตะแบกหินใช่ไหม
เรียนอยู่ เออเออ
อ๋อเลยข้างหน้า
ผมเรียกผมเรียกตะแบกขาวเนี่ย
อ่าป้าย
ขับไปนิดนึง เนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยต้นอะไรเนี่ยต้นอะไรเนี่ย
ต้นสูงใหญ่นี้ใช่ไหม
อ่าต้นนั้นเนี่ยสูงใหญ่เนี่ย
อ๋ออันนี้ต้นอินเอ๊ะอินทรีเปล่า
ตาตวงเขาจะปลูกต้นเหลียงเอาไว้อ่ะ
นี่ นี่ต้นอะไรนี่ต้นอะไร
เอ๊ะต้นเหลียงเปล่าต้นเหลียงเปล่า
เออต้นเหลียงมั้ง
อ๋อน่าจะเป็นต้นเหลียงครับ
ต้นใหญ่ๆนี่นะ
ใช่ครับน่าจะนะครับยังไม่ชัวร์ครับ
ไม่ใช่เหลียงสิผักเหลียงไม่ใช่
เอ๊ะต้นเหนียงต้นเหนียง
ต้นเหนียงเหรอ
ต้นเหนียงต้นเหนียงครับ
เหรอ
อืม
ไม่ใช่ตะแบกเหรอ
ไม่ใช่ตะแบกครับไม่ใช่ตะแบกครับ
เห็นเห็นไหมคือตะปุ่มตะป่ำเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อ อ๋ออ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
จะ ถ่ายกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่เว็บซี่ต้นต้นอะไรครับพี่ต้นใหญ่ๆเนี้ยใหญ่สุดเนี้ยฮะ
อ่ะอันนั้นอันนั้นต้องสตอ
อ๋อสตอเฮีย
ตอ
สตอ
สตอ
สตอก็เหลียงมาก
ต้นเนี้ยใหญ่ๆนี่สตอเหรอ
ครับส
เหลียง
อืม
ตอ
หรือเปล่าเหลียงหรือสตอเพราะว่าตาตวงอ่ะเขาชอบ
ไม่ใช่ อย่างนี้ล้อมได้อะไม่ได้มั้ง
ได้
ล้อมบ้านเนี่ย
ใหญ่ขนาดนี้ยัง
เล็กไปฮะ
อันนี้มหาด
ร้องได้
นะ
นะครับ
เลยเหรอ
ได้
ได้เหรอ
อย่างนี้เล็กไป
ไม่ใช่หมายความว่าไอ้เรื่องเรื่องลำต้นเล็กผมล้อมได้แต่ว่าไอ้ความสูงทำยังไงอ่ะ
อ๋อเราตัดตัดฟอร์ม
ก็ต้องตัดตัดยอดออกก่อน
อ๋อมันตัดทอนออกมา
ถอนยอดก่อน
ตัดฟอร์ม อ่ะ
โอ้กว่าจะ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 ล้อมได้แล้วใช้เวลาตั้งหลายเดือนอย่างเงี้ย
ตัวนี้อยู่ประมาณสามวัน
โอ้ไม่เก่ง
ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
วะเนี่ย
แบบว่าเราตัดไม้เนี่ยนะ
เขาก็มีเครื่องมือไง
ตัวตัวตัวนี้เบ็ดเสร็จต่อย้ายประมาณสามวัน
ใช่ไงแต่ว่าก่อนที่จะย้ายก่อนจะล้อมมันต้องใช้เวลาไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนตัดอะ
ต้องหมักนานไหมฮะพี่
ตอนตัดอะ
มากอะต้อง
อ๋อตัวตัวนี้มาหาตัวนี้ย้ายดิบได้เลย
อ๋อยายดิบได้
ได้หยิบได้เลยเหรอ
ง่ายใช่ไหม
เลย
ตัวนี้ขนุนป่าฮะ
อ๋ออันนี้ขนุนป่า
อ่าตัวตัวนี้ขนุนป่า
ขนุนป่านี่ก็ไม้แข็งเนาะ
โอ้นี่คือขนุนขนุนป่าก็ไม้ดีเหมือนกันนะครับ
ไม้แข็ง แล้วไหนอะมั่งมีอะ
ที่ที่แรกคิดว่าเป็นมั่งมีเป็น
ไอ้นี่ไอ้นี่ที่เราด้วยนะว่าที่ดินมันเป็น
อันนี้คือ
โฉนดนี่อาจจะ
ขนุนป่าครับ
ซื้อไปเหมือนกับ
ไม่ใช่มันอยู่บนถนนมันไม่ได้อยู่บน
อันนี้คือมหาดครับ
อ๋อใช่
อันนั้นคือสตอครับ
มันของถนนเนาะ
เดินกันที่สองถนน
ล้านหนึ่งเอาหุ้นมาล้านหนึ่ง
เดี๋ยว นี่ฮะ
สนุกสนาน เนี่ยแล้วแล้วแล้วฟากนู้นอ่ะไม่มี
ไอ้ไหนไหนมั่งมีต้นไหนบอกมั่งมี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมองผมมองผิดไป
โฉนด
อ๋อมองต้นนี้นึกว่าเป็นต้นมั่งมี
ต้นนี้ใช่ไหม
อ่าพอดีรีบ
ต้นไหนต้นไหน
อืม
เนี่ยเขานึกว่าอันนี้เป็นมั่งมี
ตัวตัวนี้
อ๋อ
ที่แท้เป็นมหาดใช่ไหม
มหา
มหาดหนอ
อ๋อเป็น
อ๋อมหาด
มั่งมีผม
มหาดโอ้ใหญ่ขนาด
อุ้ยมหาดใหญ่มาก
อ๋อเป็นมหาดนะ
เป็นมหา
แต่ว่าฟากนู้นน่ะไม่มีโฉนด
ทีนี้เวลาเราล้อมไปมันเนี่ยนี่เป็นความรู้นะ
ครับได้
มันสูงอย่างเงี้ยมันสวยแต่ว่าว่ามันเราตัดไปครึ่งหนึ่ง
แป๊บเดียวมันก็ออก
มันจะออกมาเป็นเป็นโดม
ออกยอดเร็ว อ่า
ออกมาเป็นโดมอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าสวย
อ๋อเหรอ
แล้วมันถ้าไม้อย่างนี้มันเร็วใช่ไหมรู้สึก
แต่มันมีปัญหาเราล้อมเนี่ยมันจะมีไม่มีรากแก้ว
เร็ว ไม่มาไม้ไม้ทุกตัวมีหลักเกี่ยวหมดทุกตัว
ใช่แต่ใบแล้วมันต้องตัดทิ้งไง
แต่ แต่แต่ไม้ยิ่งโตหลักเกี่ยวยิ่งหดอันอันนี้หลักหลักเกี่ยวประมาณนี้
อ๋
อ๋อเหรอ
ฮะ ต้นนี้เหรอ
ใช่
อ อ๋อนี่คือ
ใช่ไหมต้อง
อ่า
ความรู้
ไม้
หาความ
นะครับ
ยิ่งนานยิ่งใหญ่รากแก้วยิ่งหดอ่ะ
รู้อย่างเขา
ยิ่งหด
เออไม่ได้ลง
ไม่มีรากแก้วเหรอ
อ่าเพราะเพราะ
ลึกเหรอ
อืม
หลักเกี่ยวเนี่ยเขาเอามาเพื่อเพื่อออก
เออ
ออกไปตอนตอนตอนอยู่ในเมล็ด
อ๋ออ๋อ
เฉยๆนั่นพวก
อ๋อ
พวกนี้ออกออกข้างหมด
หลัก ออกข้างออกข้างคือหลักที่เอามาดู
แต่ทีนี้วันนี้ประโยชน์ไม้ล้อมเนี่ยเขาไปปลูกในหมู่บ้านจัดสรรอยู่ในตึก
ต้องแล้วจะเอามา
ครับ
มันใบมันไม่รกไม่รกไม่เยอะ กิ่งก้านมันไม่แตกเยอะเหมือนเหมือนที่มันในธรรมชาติเนี่ยจริงไหม
เฮ้ยไม้ทุกตัวเขาเขาจะไปปลูกที่บ้านจัดสรรเขาต้องดูใบมัน พอใบร่วงอย่างหูก็จงไม่ได้
ถ้าชาวไงไม้
อืม
เออ
ล้อมมันประโยชน์มันมี
แล้วแต่พันธุ์
เออ
ประโยชน์
มีพัน
ไม่แล้วแต่พันธุ์คุณวิวัฒน์
ไม่ไม่คือไม้ล้อมเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงที่ว่าใบมันไม่ร่วงเยอะ
ครับใช่
เออ
มันไม่แตกเยอะ
ใช่
ต้องแล้วแต่พันธุ์ด้วย
อ่าตอนนี้เราจะเอาเข้าไปเราศึกษา
บางบางพันธุ์เนี่ยมันก็ร่วงบางพันธุ์ก็ไม่ร่วงเออ
ศึกษาใบ ยังยังยังว่าหาตัวเนี้ยได้เลยไม่ร่วง
ได้เลยไม่ร่วง
ไม่ร่วงเออแล้ว
เหรอ
ใบดีอัน
แต่พันธุ์
เออพอเราเอาพวกเอ่อหูกระจงหรือว่าเอาอะไร
เนี้ย
เอากระจงกระจงไม่ร่วงเนี่ยกระจงก็ไม่ร่วงเนี่ย
ไป
กระจงไม่ร่วงแต่มันแตกหน้าดูเลยนะมันจะแตกไป
เข้าใจอ่าใบใบมันลุก
แล้วมหานี่ใบไม่ร่วงอ่ะ
นก
ใบไม่ร่วงอะฮะ
โอ้
อ่า
อย่างกันเกาเนี่ยฮะไม่ร่วง
ใบใบไม่ร่วงกันเกา
เออ
อืม
เขาเรียกว่าเออเป็นเป็นไม้ไม่ผลัดใบ
ครับ
เขาจะไม่ร่วงไม่ผลัดใบ
เอาคุณบอกว่าไม้ตะแบกขาวนี่อันไหน อันนี้หรือเปล่า
ตะแบกหินใช่ไหมที่ว่า
ตะแบกนี่หรือเปล่านี่พวกนี้ตะแบกหรือเปล่า
อันอันนี้ไม่ใช่
ผมผมเข้าใจว่าเป็นตะแบกอยู่นะ
อันนี้ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีจะมีฝั่งนู้น
เนี่ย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 สองสามต้นเล็กเนี่ยต้นต้นใหญ่เนี่ย
อ๋อ ตัว ตัวนี้เป็นเป็นหางนกยูง
อันนี้ไม่ อ่ะ
หางนกยูงเหรอ
หางนกยูง
เขาต้องดูยอดไง
แล้วข้างในข้างในข้างใน ข้างในสูงสูงนั่นเป็นอะไร
ค่ะ ข้างข้างในนั้นเป็นสตอ
อ๋อ
โอ้มีสตอทำ
ไม่ไม่
นี่
ป่าด้วยเหรอ
ครับนี่
โอ้
อันนี้ต้นอัน
ตะแบกจะมี
นี้ต้นตีนเป็ด
แล้วเข้าทางไหนครับเข้าที่ทางเฮียวันนั้นตรงนั้นมันเยอะที่ของเฮียเยอะ
อ่าลองไปดู
ของของเฮียเยอะมาก
เดี๋ยวลงไปตรงนี้เดี๋ยวลงไป
ตะแบกอะตะแบกขาวตะแบกหินเนี่ยเยอะ
แต่ที่ผ่านมามีตะแบกเยอะอยู่
เยอะ
เดี๋ยวลงไปดูไป
อ่า
ที่ของผมอะตะแบกเยอะ
ไป
เออไปไปไป
ใช่
อืม
เลย
ตัวนี้
นิดเดียว
ไม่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 
ตกลงเอาใช่ไหมมหาดเนี่ย
ตะแบกตะแบกเขาคุณบอกตะแบกหินหรือเปล่า
เจอคอเจอคอ เจอคออาชีพเข้ามาถูกใจเลยตรงนี้
คอเดียวกันเลยผมก็โอ้โห
คนก็ชอบมาถามเราว่าต้นอะไรเราก็ไม่รู้จัก
ผม <laughs> พอดีวันนี้
เราก็ใช้
ผมผมผมเปิดทางให้ไหม
แถบนี้ไม่เคยเข้ามาแปลงนี้ไม่เคยที่ไม่เคยเข้า
อ๋อพี่เปิดเปิดไหม
เปิดเปิดป่ะ
มาด้วย
เปิดดีกว่า
เนาะเออไม่ไม่เปิด
ครับเปิด
เราไม่
ให้เนาะ
เออโอเคเดี๋ยวเราจะ
เคยเข้ามาในนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้จัก
ปีนไปเที่ยวกันต่อนะครับ
สวน
ไปชมไม้
รู้จักแต่ลุง อาจารย์บุญส่งเข้ามาก็เพราะอาจารย์บุญส่ง
อืม
เข้ามาแถวเนี้ย
อ๋อตรงนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นั้นแล้วเนาะนึกว่ามาเจอไม้อ่ะมั่งมีอ่ะมาเจอมหาด
อ๋อ
เป็นมันมาหา
มหาดเนี่ยโอ้โหเนี่ยฮะต้นนี้
เอ๊ะตรงที่ที่เราไปดูมีไหมฮะพี่
หูยไอของเราอ่ะหิไอไอตะแบกตะแบกขาวเยอะตะแบกหินเยอะ
มั่งมี ตะแบกเยอะ กระบอกใหญ่
จะบกอืมเดี๋ยวได้ไปดูเดี๋ยวไปชมนะเดี๋ยวไปชมต่อนะครับในที่ของเฮียวิวัฒน์นะครับ วันนี้พาสำรวจป่าอีกวันหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนที่ติดตามแล้วชอบนะฮะไม้ป่าเราไม่ได้เป็นคนที่มาทำลายป่านะครับ แต่เราจะ ให้เห็นคุณค่าของไม้เนาะเฮียเนาะ
ครับครับ
ครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้มีกระแสของการปลูกไม้ป่าเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าวันนี้มาเจอของจริงเลยนะฮะ นี่คือป่าจริงๆธรรมชาติที่เขาปล่อยทิ้งไว้ประมาณยี่สิบกว่าปีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ไม่ต้อง
แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นป่าแต่นี่คือที่โฉนดนะครับ
เราเราตรงนั้นคือเราอย่างนี้ แต่ก็เป็น
มันสูงนะเพราะว่ามันขึ้นมอนแน่นมากๆมันก็ต้อง
ครับ เนี่ยฮะก็ เป็น พื้นที่ จะมีมะม่วงหิมพานต์ก็เยอะปลูกไว้เยอะเลยนะฮะ ต้นใหญ่ๆดีมากเลยครับ
ดูผัดใบไปต้นเลยไม้มันผัดใบ
เนี่ยใบมะม่วงหิมพานต์
นะ
ครับ
บางต้นมันเริ่มผัดใบแล้ว
ไม้เริ่ม เริ่มจะผลัดใบแล้วครับ ที่นี่เดิมเป็นรีสอร์ทเก่านะฮะ
ครับ
อืมเป็นรีสอร์ท
เขาชะเมาชาเล่รีสอร์ท
เขาจะมาชาเล่อ๋อเขาจะมาชาเล่รีสอร์ทนะครับ
ถนนเดิมที่เป็นถนนลาดยางไง
ครับเป็นลาดยางหมดเลย
พอทิ้งไว้นานเนี่ยกลายเป็นถนนดินไปแล้ว
ใช่มันมองเหมือนว่ามีเป็นดินไปเลย โอ้นะครับต้องเดินแล้วครับ
อันนี้ป่ะตั้งแต่นี้ป่ะเข้ามานี้ป่ะ
มาถึงได้แค่ตรงนั้นเลย
อืม
อืมอ๋อมันมีไม้กั้นอยู่ใช่ไหม
ไม้ไม้มันล้มกั้น
เราต้องเดินไปอีก
ครับครับ
ครับ นี่เป็นการมาสำรวจครั้งที่สองนะครับ
โอ้นี่มันล้มสองต้นเลย ต้นเดียวนี่ล้มสองต้นเลย
อืม ครับ นี่น่าจะโดนพี่ใหญ่เบียดครับ
อืม
ครับน่าจะโดนพี่ใหญ่เบียด นี่ครับพื้นที่ ในส่วนของ พื้นที่ภายในนะครับแต่ตรงนี้เป็นลาดยางนะแต่
ไม้ล้มอีกแล้ว
ตอนนี้
เมื่อคืนลมแรงโอ้โหจะล้มหลายวันแล้ว
อ๋อไม้นี้ล้มหลายวันแล้วครับ
ไม้ตรงนี้เล็ก
หลายวันแล้ว
มันเจอขี้ช้างเนี่ย
อืม
ช้างเยอะ
ที่นี่เขาจะมีช้างเจ้าที่อยู่อยู่
เขาเบียด
นี่เหรอ
อยู่หนึ่งตัวเขาจะเดินไปเดินมาเดินผ่าน
อ๋อเหรอ
อืม
หน้าบ้านเราตลอดอ่ะ
ครับกลางกลาง
อืมอืม
เขาก็เดินตามถนนน่ะ
เฉพาะกลางคืน
อ่ะมาเป๊ปซี่นำไป
ครับ
นู้นไอ้นู้นก็บก
ที่ต้น
ไหนตัวนู้น
เฮ้อ
ต้นข้างในฮะสูงสูงฮะ
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ยล้มอยู่เนี่ย
อันนี้อะไรพี่เนี่ยนี่ใหญ่เนี่ยไม้ใหญ่เนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ล้มหลายวันแล้วเนี่ย
ตัวตัวนู้นเป็น
อันนี้ไม้ใหญ่นะ
ครับตัวนี้เป็นกระถินนะ
เอ๊ะกระถินอะไรใหญ่เนี่ย
กระถินกระถินกับไอ
นะดูนิดนึง
อ่า
มันเป็นกระถินอะไรที่มัน
ไอ้นี่ไม่น่าจะเป็นพายุนะนี่น่าจะเป็นอะไรมาเหยียบอ่ะนะไอ้นี่ เล็ก
อาจจะเป็นพี่ใหญ่ก็ได้
เนี่ยไอ้นี่มันล้มได้ยังไงไอ้เนี่ย
อ๋อโดนเบียดครับ
เป็นเป๊ปซี่ไอ้นี่ต้นเนี้ย
โดนเบียด
โดนเบียด
อะไรเบียด
เหรอ
ใช่นี่ไงรอยงา
ครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่เบียด
พี่ใหญ่เบียดอ๋อไม่ได้เหยียบแต่เบียด
เนี่ย มันไม่น่าจะออกนะ
เนี่ย
พี่ใหญ่เขาเดินไปประจำอ่ะแถวเนี้ย เขามีอยู่ตัวหนึ่งแล้วเขาไม่เข้าฝูงกับใครก็หรอก
อืม อ๋อเนี่ยฮะพื้นที่
ยังเห็นไปหาหลวงปู่อยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันอยู่
เนี่ยนี่ใบมันเป็น
ว่าอยู่ประจำเขางั้นเนี่ย
เอ๊ะไม้นี่มันไม้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวมันมันก็ใช่กันอยู่อยู่กับคนอยู่กับเชื่องอะไร
ใช่
มันไม่
เดี๋ยวพาชมป่านะฮะ
เขาเดินตามถนนอย่างเงี้ย
เหรอ
นะครับ
ไปหาของกิน
เนี่ยป่าไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพียงแต่เอาปล่อย
เขาเดินก็คือคือของ อะไรก็เป็น
ปล่อยแล้วก็ไม่ต้องนั่นนะฮะ ไม้เขาจะขึ้นเองแบบนี้ครับ เนี่ยฮะ นี่ครับคือโอ้โห
นี่แหละถ้ามาเอาก็อยู่มาแถวเนี้ย รถรถขึ้นไหนสบายนะสบายถนนถนนมันก็ได้
เดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ
นี่มันเริ่มแรงเลยนะ เริ่มแรงบ่ายโมง
แรงแล้วเนี่ยก็
เมื่อสองสามเดือนสามเดือนที่แล้วมามันมันจะเรื่องนี้
มันจะแรงในถึงเนี่ยถึงมีนาถึงมีนาจะทำอะไรรีบเอาออกให้เร็ว
เนี่ยก่อนที่มันจะฝนมาอีกที
ระยะฝนมาอีกทีมันจะลำบาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อเดือนก่อนหน้านี้โอ้โหตกทุกวันที่กรุงเทพนี่
ครับ ครับ
ที่ที่ผมทำอยู่นี่
อืม
ครับหมดฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทร
ทำอะไรไม่ได้เลย
เหรอ
หาหมดครับ
ทำไม่ได้
ที่ดอนพุทราเหรอ
ครับ
อืม
ไอ้นี่อย่าบอกตะแบกหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมเห็นไอ้ต้นอย่างเงี้ยเยอะ
ตัวนี้เป็นต้นลิ้นจี่
ต้นอะไร ฮะ
ต้นต้นเขาเรียกต้นคอแลนน่ะ
อ๋อคอแลนกินได้เหมือนกัน
อ๋อคอแลน
ลูกพวงพวง
เนี่ยต้นเนี้ยเหรอ
อืม
ครับใช่
อ๋อมันไม่ใช่
ไม้ป่า
อันนี้ต้นคอแลนครับ
ไหนไหนต้นไหนพี่คอแลน
นู่นนู่นนู่นต้น
เนี่ยต้นเนี้ยเหรอ
อ๋อต้นที่สูงสูงเนี่ยนะฮะ
อ่ะ ครับครับคอแลน
เนี่ย
อ่าคอแลนป่า
เขากินกัน
โอ้คอแลนมันก็
เวลาเขาเข้าป่าเขากินเป็น
อ่าฮะ
เอาต้นนี้ต้นอะไรเนี่ยเออแบบที่ต้นอะไร
อ๋อตัวนี้เขาเรียกเขาเรียกต้นเลือดนก
เลือดนกเหรอเนี่ยเหรอ
อ่า ใช่
ต้นเนี้ยเหรอ
โอ้โห
อ่ะนู่นนู่นนู่นอันนู้นอันนู้นมั่งมี
ชะลูเนี่ยนะ
โอ้มั่งมีเหรอ
ไหนอ่ะมั่งมี
นี่
อันไหน
ตรงนี้เอาใน
นี่นี่นี่
อันไหน
ที่คุณเนาะ
เอาไปดูไปดูมั่งมีสิ
ไหนชี้ดิ
อยู่ในที่คุณวิวัฒน์
นี่นะ
อยากรู้ว่ามั่งมีคือต้นแบบไหนครับ
โอ้ต้นมัน
ผมไปอยู่แถวชะอมมาเยอะแล้ว
อืม
ไม่อยู่ในที่เราเนี่ย
อันไหนมั่งมีแน่ใจอันไหนแน่ใจว่ามั่งมี
อืม
อันนี้ก็บอก
มันกระบอกการในต้นใหญ่นะต้นกระบอก
อันนี้ถูกไหมนะนะ
อันนี้อันนี้มั่งมีแน่นอน
ไหนอ่ะเอา
ไหนเดี๋ยวไป
ไหนชี้ดิ
ไปไป
ดูไปดูใกล้ๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเดี๋ยวไปสัมผัส
ไปดูใกล้ๆเลย
ผิวมันนิดหนึ่งนะฮะ
โอ้ผิวสวย
มาดูมาดูไม้ นะ
นี่ฮะ <laughs> อันนี้อันนี้มั่งมีล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อนี่เหรอ
ครับครับ
นี่ต้นนี้ฮะต้นมั่งมีเดี๋ยวผมขอไปดูไอ้
อ๋อ ข้างหน้า
อ่า
ถ่ายผิวมันใกล้ๆดู
หยาบๆเนี่ยต้นหยาบๆเนี่ย
ต้นหยาบ
ครับ
เนี่ย
อ่า
ๆมีเปลือก
ภาษาเดิมเขาเรียกต้นอะไรฮะต้นเหียง
เหียงเหียงพ้า
เหรอ
ครับ
อ๋อ
อ่ามั่งมีอันนี้
เนี่ยฮะ
อ่าตัวตัวนั้นกระบอก
เนี่ยต้นมั่งมีครับนี่นี่
ก็ดีอ่ะ เพาะๆแล้วมันจะได้
โอ
เนาะ
ใช่
้ใบใบเป็นใบเล็กๆนะ
ครับ
ต้นเหรียญต้นอะไรมันนึกไม่ออก
เนี่ยครับ
ดอกดอกหอมอยู่
อ๋อมีดอกด้วย
มั่งมีส่งหอมเนี่ยต้นเนี้ยมั่งมีเหรอ
ครับ
อ๋อ
ครับตัวนี้ตัวนี้มั่งมี
เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
เปลือกเปลือกหยาบๆเนี่ยนะ
ครับ
อือ
อ๋อ
เออ
หือ
แต่ผมว่ามันต้องมีต้นใหญ่
อืม
ที่เหยียบผมว่ามันต้องมี
เนี่ยฮะ โอ้โหมันเข้าไม่ถึงนะเพราะว่า <laughs> มันเป็นป่าหมดเลยครับเป็นนี่หมดเลยครับดู อ่าก็ก็ให้ท่านดูนะฮะนี่เปลือกเป็นแบบนี้ครับ อ่าเขาเรียกว่าต้นมั่งมี ชื่อเดิมน่าจะเป็นต้นเหียงอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ อ่าโอเคครับ
ใช่ไหม
มีฮะ
เนี่ยคือไอ้เนี่ยไอ้ลูกน้องผมมากระบอกไม่กินเนี่ยนะ
ใช่อันนี้
ไม่กระบอกไม่กิน
เยอะแยะ
อันนี้
นะ
เยอะแยะเออ
เก็บไปหมดแล้ว
ลูกมันอ่ะ
แต่นี่มันแห้งหมดแล้ว
ไม่วันนั้นคุณเก็บไปถุงนึงไปปลูกละ
นี่ นี่ฮะ
ไม่รู้มันจะมันกินได้
เออมันกิน
นี่ฮะเนี่ยเนี่ยต้นกระบอก
เออผมก็ทำให้กินผมตกใจเลยอร่อย
เออ
วัว
มากกิน
วัวชอบเคี้ยวเคี้ยวครับ
เออ
เออ
วัวชอบเคี้ยว
ผมไม่รู้ไง
วันนั้นเก็บไปนั่งถุงเลย
นี่ครับต้นกระบอก ต้นกระบอกนี้ใหญ่มาก
กูจะให้มาทำคุกกี้คุกกี้กระบอกหน่อย
คุกกี้
กูจะตัวนี้กูมันจะตายแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
อันนี้มันมันมันอาจจะโดน
โอ้โ
ในคุณเป๊ปซี่
โ
ห
ต้นนี้มันมันน่าจะน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย
โดน โคนมันโดนนี่นี่ป่ะ
โคนมัน
อ๋อนี่ไอ้ตัวนี้ที่ไปทำดำจอบดำอะไรแข็งเนี่ย
เนี่ย ต้นอะไรพี่ต้นนั้น
ตัว
ไม่โคน
มันโดน
โบกกินแล้วอ่ะ
แบบเนี้ยมันยังรอดไหมเนี่ย
ตัวไหนอะฮะ
อันนี้ต้นอันนี้ต้นกระบอกนะฮะอันนี้
เนี่ยยังมันโปกกินแล้ววะ
อ๋อได้ไปได้
ได้ใช่ไหม
ได้ได้
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าง
โอ
ไม่
ไม่
้
ตายนะ
ตายเหรอ
ไม่ตาย
อ๋อ
โอ
มาดูด้านนี้มุมนี้เนี่ยเป๊ปซี่มาดูมุมนี้
้
ไม่ตายเหรอ
อ๋อไม่ตายฮะ
มันแค่โดนเปลือก
ชัวร์
ชัวร์ใช่
โอ
ยก้ต้องใช้เครนยกเครนใหญ่
มาคลีนความสะอาดมันเนี่ยเหรอ
อ่าใช่
โอ้โห
ไม่ตายนะ
ไม่
มัน
แล้วก็
ตาย
น่าจะโดนไฟ
ทำแผลให้หน่อยอะไรหน่อยถ้ากรุงเทพก็เอาอะไรแปะแปะ
อ่า
อืมมันโดน
ยังไงไอไอไอต้นสามนิ้วห้านิ้วอย่างเงี้ยก็เอาก็ก็ก็ทอนมันได้เหมือนกัน
โอ้โห
ตัวตัวนี้ตัวนี้ลำดวนฮะ
ลำดวน
โอ้
อ่า
นี่
มีลำดวน
อันไหนฮะ
ลำดวนเนี่ยนะ
ป่าเหรอ
ลำดวนป่า
ลำดวนเนี่ยลำดวนเนี่ย
เนี่ยลำดวนเหรอ
โอ้
นี่ดอกหอมมาก
อันเนี้ยหน้าหน้าล้อมไปปลูกที่บ้าน
เนี่ย เนี่ยลำดวนเนี่ย
เนี่ยเหรอนี่ลำดวนเหรอ
ครับอันนี้ลำดวน
เนี่ยดอกหอมมาก
เออ ล้อมไปปลูก
ลำดวนแต่ท้องใบเขาจะขาว
อ๋อโอ้นี่นะฝีมือเขาจริงๆเลยลำดวน
เออ เนี่ย นี่ฮะเนี่ยคือลำดวนนะครับลำดวนป่า
ดีมากเลยสารวัตรพาถูกคนมาเลย
นี่ฮะ
นุ่มๆเลยนะ
ดอกหอมมากนะครับนี่คือต้นเขาเนี่ย
อ่า
นี่คือต้นลำดวนเนี่ย
โอ้โห หายาก
นี่ครับ โอ้โห
อ่ามีล้มอีกต้นหนึ่งละ
เนี่ยลำดวนนะครับ วันนี้
ไอ้นี่น่าจะน่าจะกระบอก
นะตะแบกอันนั้นตะแบก
เป็นต้นอะไรกระแบก
นะ เนี่ยตะแบก
กระแบกกระแบกกระแบกกระบอก
อ่า
อันอันนี้อันนี้ตะแบกของจริง
กระแบกขาว กระแบกหินหรือเปล่า
ใช่
โอ้
อันนี้
อ่า
นี่แหละของนี่ตะแบกของจริง
มันล้ม
อันนี้นี่คือตะแบกของจริงนะ
นี่นี่ของจริงเนี่ยเนี่ย
อ่า
อยู่
ตะแบก
อ่าอ่า
ด้วยกันเยอะแยะเห็นไหม
นี่
ครับอุ้ยก็บอกให้ต้น
นี่ตะแบกเนี่ยผิว
ต้นสวย
เออ
แบบนี้สวยมาก
อ่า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 
เนี่ย
ตอนนั้นสมบูรณ์เนาะ
ใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ทั้งหมดเลยฮะแข็ง
เออเนี่ยแข็ง
เออนี่นะเนี่ยต้นต้นแล้วแต่แต่ยังใช้ได้นะ
ทำ ราวบันไดบ้านอะไรได้หมดเลย
ฮะ
อ่าตัดตัดยัง
ต้นนี้ใช้ได้อะ
ยังใช้ได้
ได้
ยังใช้ได้อะ
ได้ครับ
ตัดแต่งแต่งนั้น
เขาแค่แค่กิ่งหักใช่ไหม
เนี่ย
อ๋อก็ตัด
ตรงนั้นต้นมัน
ใช่
นี่เราต้องเอาตัวนี้ไป
เออเดี๋ยวก็จะเออแล้วก็เอา
เนี่ย
อ่ะแต่งใหม่
ต้น
เนี่ย
เลยแต่งแล้วก็สวยแล้ว
โอ้โห
ต้นนี้ล้อมได้
ก็จดไว้นะเดี๋ยวไปลงตามที่ทางหมดเลย
ล้อมได้ ตัวเนี้ย
อันไหน
เนี่ย
ล้อม
เราขายได้ข้างนอกอะไรลงมา
ไม้เขา
มีไม้ได้
ไม้เขาสวยมากเลยเนี่ยเออ
สวยมากแล้วไม้อายุดีมากครับ
ตะแบกหิน
เนี่ย
สวย
อันนี้เขาเขาล้มเองลมน่าจะตีหรือตัวพี่ใหญ่
เอ๊ะ
ไม่แน่ใจ
เหมือนขนมเนาะ
อาจจะลม ฮะ
เออน่า
จะล้มเองช่วงหน้าฝน
มันมีช่วงที่ลมแรงอ่ะ
ลมแรง
ลม
ปึ้ง
น่า
แรง
ปังปึ้งปัง
จะปลูกก็ได้จะปลูกก็ได้
สมมติว่าลมเองสมมติลมอ่ะมันจะปะทะไปไปโดนตัวนั้น
ลมมันแรงเวลาที่นี่ลมแรงก็แรงจัง
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้น่าจะ
เพราะว่า มันล้มตอนหน้าฝนที่ผมมา
เฮ้ยสารวัตร
ครับ
ผมผมว่าน่าจะโดน
เนี่ยโดนช้างดึง
เออสมมติว่าลมแรงมันลมมันจะไปไปไปทะตัวนั้นมันจะไม่ไม่หักละฮะ
อืม
มันจะไปลมมันจะไปอย่างนี้
ไม่ใช่ลมอ่ะ
น่าจะ
เออ
ไม่ใช่ลม
ไม่ใช่ลม
ผมว่าไม่ใช่ลมนะ
นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาเบียด
ลมหรอก
ลมเขาเบียด
ใช่ไหม
ไม่ใช่ลมหรอก
ครับ
ไม่น่าล้มหรอกลมมันต้องไปล้มเป็นแถบๆอะ
หรือว่าหรือว่าเขาผูกหักมาเองไม่รู้เนาะแต่ว่าจะโดนลมไม่น่าได้
มันผุก็ว่าผมไม่ได้
ครับ
อาจจะผุอยู่เก่า
ผุนะ ไม่ดูข้างในก็รู้ไงดูดูดู
นี่ฮะ มาสำรวจเอ่อ ในบริเวณพื้นที่รีสอร์ทที่พี่เล็กนะฮะ
เนี่ยดูลักษณะ
ท่านได้บริหารไว้แล้วก็ทิ้งไว้นานมากนะฮะ
อันนี้ภายในอ่ะ
ก็มาดูว่าพื้นที่ต้นไม้มันขึ้นมาเองหลังจากประมาณยี่สิบปีให้หลังนี่มันเป็นป่าขนาด
แล้วข้างในยังสูงอยู่
ไปได้อยู่แต่งฟอร์มไปต้นไม้เยอะ
นี้แล้ว เมื่อก่อนตรงนี้เป็นลาดยางนะฮะ
ไอเนี่ยไอนี่เขาเรียกตะพงตะพงใช่ป่ะ
อืม
ที่มีปีกปีกเนี่ยปีกกว้างๆเนี่ยสมพงหรือตะพงใช่ไหม
โอ้สวยสวย
อ๋ออันนี้มะเดื่อ
มะเดื่อเห
มะเดื่อ
ครับมะเดื่อ
รอโอ้มันปีกอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
อ่า
โอ้ปีกปีกเขายาว
ตัวนี้คือมะเดื่อ
อ่ามะเดื่อมะเดื่อป่า
มาก
นี่ฮะ
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ขอบถนนเนี่ยถนนเนี่ยของแม่
นี่ฮะ
เออ
เป็น
วางตรงนั้น
เป็นลาดยางนะเมื่อก่อนนะ
โอ้พอได้สักบาทนะ
แต่ตอนนี้ ใบไม้มันทับถมกัน
หาไป
อืม ครับ อันนี้มันเป็น
อะไร
ผักเกียรติ
เหรอ
ผักเกียด
นี่อะไรจ๊ะ
อ่า
เออ
ผักเกียรติฮะ
กินได้นะครับ
ได้ได้ได้เลย
นี่อยู่กับพี่เป๊ปซี่นะฮะ นี่ก็คือเป็นมือ ล้อมไม้มือ มือ
นี่เป๊ปซี่นี่อะไรเนี่ย
มือหนึ่งนะฮะของพื้นที่เราเลย
อ๋อแล้วก็บอกฮะ
อันนี้ก็กระบอกเหรอ
อันนี้กระบอกครับ
กระบอก
ทำไมมันดำแบบนี้
อ่ะมันมัน
ไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยต้นเนี่ยมันสูงขนาดนี้เอา
อืม โอ้โห
มันสูงขนาดได้กี่เมตร
คุณวิวัฒน์ยังไม่วางใจ
ห้าเมตร
เนี่ย
ไปได้เหรอ
อันนี้หัวหัวลากหัวลากลากไปได้
หัวลากลากได้
อ่า
เนี่ยกระบอก
ก็ต้องลด
เราเบรแล้วก็ใช้กี่ผาดดัน
ลดลด ยาวๆแบบเดียว
เป็นกี่ผาด
อืม
ที่เขาลากไอ้
เหรอก็ ก็ ก็ก็เฮียไปเห็นที่บอลที่บอลเรียกกระแสเนี่ย
เออ
จะร้องเออใช่
เขาลากมานะ
จะจะ
เขาทำอะไร
ไม้แล้วอืม
เนี่ยตรงนี้ฮะ
อ๋อก็ก็
เดิมอะฮะ
ก็
เดิมทำได้ยังไงเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยมันมีเพื่อนที่เป็นวิศวะทำถนนไง
ครับ
อ๋อฮะ
เขาก็มาออกแบบให้
เออเออ
จนเดี๋ยวเนี้ยเพื่อนคนนั้นน่ะเสียไปแล้ว
โอ้โ
อ๋อ
ก็เพื่อนกลุ่มเดียวกับคุณวิวัฒน์นี่แหละ
ห
อ๋อ
อืม
พี่นุไงมาออกแบบถนนเนี่ยเขาถามว่าทำถนนได้ยังไงก็พี่นุแหละเป็นคนออกแบบแล้วเราก็ทำตามที่แกบอก
โอ้โห โอ้โห
เจ้าของสวนป่าที่เพชรบูรณ์น่ะ
นั่นแหละ
ครับ
อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ซี้ซั้วทำนะออกแบบตามมาเลย
อ๋อ โอ้โหออกแบบเลยใช่ไหม
เขาเขาจบเขาจบวิศวะสำรวจด้วยทำแผนที่
ออกแบบเลย ใช่ เขามาสำรวจที่ให้แล้วเขาก็
อ๋อ
แต่นี่เหลือแต่ภรรยาเขาอยู่
วางวางแผนให้
ครับ
ผมซื้อผมซื้อเปลือกไอ้ไอ้ไอ้ปีกไม้อะ
อ๋อ
ปีกไม้ไอ้ไม้สักมาอืม
ไม้สัก อื้อฮือ
ก็กำลังให้เขาทำพันธุ์ไอ้พริกไทยอ่ะเออเล็กเล็ก ผมให้ว่ากำลังทำพันธุ์พริกไทยมาอยู่
อืม
พริกไทยมันจะเหมือนเหมือนไอ้ผักหวานป่า
ครับ มันชอบอยู่
อ๋อพริกไทยเนี่ยมันเป็นไม้ที่มันไม่ต้องการแดด
แต่มันไม้เลื้อย
ครับ
ใช่
คุณต้องทำ
อืม
เลยแต่ต้องมาแดด
ค้างอืมต้องมีค้าง
ไม่ต้องค้างเลยเอาไปพันรอบ
อ้าว
พันต้นไม้
ต้นไม้ใหญ่เรา
อ๋อรอบ
เลย
นี่ละ
ต้นใหญ่
เออ
ใช่
โอ้ยพริกไทยที่นี่
แต่ต้นไม้ใหญ่มันจะมีปัญหาเวลาเก็บผลไง
ครับ
มันเลื้อยขึ้นไปเรื่อยคุณเก็บไม่ไหวไง
มันสูงเกินเก็บไม่ไหว
ครับ
แต่ถ้าเรามีเครนเก็บนะไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่าพริกไทยเนี่ยหอมมากเลยของคุณ
ก็ว่าพริกไทยพริกไทยมันเป็นป่ามันเป็นไม้
อันนี้ต้น อันนี้มีลูกนะพี่ ต้นอะไรเนี่ยที่มีลูก
อเมริกาใต้
เนี่ย ที่ลูก
เขาเขาเรียกต้นกระพุนฮะ
กระพุนเหรอ
จ้า
อ๋อ
จะคล้ายๆขนุนป่า
อ๋อ นี่มีลูกด้วยเนี่ย
แต่แต่ต้นเมื่อกี้คือคือขนุนขนุน
นี่
ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหิว
ป่า
อันนี้ก็บอกนี่ต้นอะไรเนี่ย
นะไป
กระพุน
เม็ดอะไรเนี่ย
กระพุนใช่ไหมมีลูก
กระพุนฮะ
มันจะมีลูกอยู่นะฮะ มีลูก นี่
แต่แต่อันนี้เป็นไม้เนื้ออ่อน
ไม้เนื้ออ่อน
ดูกันเป็นวันเนี่ยคุณวิวัฒน์จับเป็นจัดเป็นทัวร์สวนป่าดีไหม
โอ้
โอ้สุดยอดเลยเนี่ยเดี๋ยวจัดทัวร์สวนป่ากันนะครับ
เอาไปเลยจัด สวนป่า สวนป่าธรรมชาติ
เนี่ย มาก็ไม่ร้อนเลยเย็นสบายมาก
แล้วก็แนะนำเอาเป๊ปซี่มา
โอ้สวยเลย
อืม
เป็นคนแนะนำพันไม้
ครับ นี่แหละ เนี่ยฮะ ไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ
เออรู้จักหมดทุกต้น
นี่ครับ
ถามต้นไหนก็ได้เหมือนถามเราเราก็บอกว่าต้นไม้
โอ้โห โอ้โห เนี่ย
เนี่ยใบไม้เขาร่วงขนาด
เนี่ยใบไม้เนี่ยฮะ
เรือนยอดเขาแทบจะไม่เห็นแดดอะ
โอ้โห เนี่ย
ปุ๋ยทั้งนั้น
โอ้โห เนี่ยกวาดแค่ใบไม้ทำปุ๋ยหมักก็
เยอะแยะ
ไม่รู้ว่า
นี่ก็แบก
นี่ตะแบกเยอะเนี่ยตรงเนี้ย ข้างหน้าเนี่ยตะแบกเยอะมาก เนี่ย เนี่ยตะแบกทั้งนั้นเลยเนี่ย
แตกเยอะแยะเลยทางเนี้ย
ก็เนี่ยตอนลงไปเนี่ยลงไปเนี่ยตะแบกเยอะ
เป็นดง เออเป็นดงเลยคุณเป๊ปซี่ไม่ต้องตื่นเต้น
นี่แหละแปลงผมตะแบกเนี่ยเป็น โอ้อันนี้ใช่ แปลงผมว่าตะแบกเยอะ
เป็นดงตะแบก
อันนี้ก็แบก ครับ กระแบกหินนะ
โอ้ยตะแบกเยอะตะแบกหิน
เนี่ยดงตะแบกข้างหน้านี่แหละ
แปลงของผมอะไรหิน
ตะแบกเยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้พื้นที่
เฉพาะที่ของผมนะเพราะยี่ปีที่แล้วผมมาผมเห็นเห็นอยู่แล้ว
นี่ฮะ ตะแบก ใครที่ไม่รู้จักต้นตะแบกนี่ เนี่ยตะแบกทั้งนั้นเลยนะฮะ เมื่อกี้เห็นตะแบกล้มอยู่
เนี่ยเนี่ยทั้งแปลงเลยน่ะ
นี่ฮะ สูงด้วยครับ
ดินของผมว่าตะแบกเยอะ
อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ก็เยอะแต่อันนี้เขา
เนี่ยฮะ เนี่ยสูง
เขาของคนอื่น
ไอ้ตะแบกเนี่ยเวลาไม้ล้อมแถวไอ้ไอ้ชงชมไม่ค่อยมี
โอ้โห
ไม่หาไม้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ อันนี้มี
ใช่
ในพื้นที่เลยครับ
ของคุณวิวัฒน์ใหญ่ๆด้วย
นี่ครับ นี่ฮะ โอ้โห เป็นไม้ตะแบกเยอะฮะ ตรงนี้โซนนี้ตะแบกเยอะมากครับ
นี่ขนุนป่า
โอ้
แบบนี้ ไม่ต้องไปถึงอีสาน
โอ้โห
อีสานก็ไม่น่าจะมีแล้ว
ตะแบกเยอะมากครับตรงนี้
ดูสามต้นนั้นเนอะอะไรอ่ะ
โอ้
สามต้นเรียง
นาขนุนป่า อ่าต้นนี้ขนุนป่าต้นใหญ่ๆ
นี่ใช่ไหมนี่
สวยเนี่ย
นี่ตะแบกหินใช่ไหมเนี่ย
เออ
ครับใช่ฮะ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อันนั้นอันนั้น
สามต้นเรียงเลยนะ
โอ้
นี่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 ตะแบกเนี่ยฮะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตะแบกเนี่ยสามสี่ต้นเนี่ยเนี่ย
ไม้ไม้ไม้ สวยๆทั้งนั้น ตรงนี้จับต้นไม้
ไอ้ตรงนี้ก็สองสามไร่ก็ได้เป็นร้อยต้นแล้ว
อืม
ฝาฮะ
นี่คือ
แล้วแล้วสวนลุงนุชเขาไปเอาต้นไม้ที่ไหนมา
การปล่อยให้ที่เป็น
จริงจริงจริง
ส่วนใหญ่
ป่า
สวนลุง
เขาเป็นไม้ดอกเขาเป็น
นะครับ
สวน
ไม้ดอก
สวนลุงนุชเขาเก่ง
เป็นการปล่อยให้เป็นป่าขึ้นมาทีหลัง
เออปาล์ม
อ๋อ
สวน
นะ
ปลูก
ลุงนุชไม้ใหญ่ๆ
ปาล์ม
มา
อย่างนี้ไม่มี
ไม่เอา
ไม่มีเลย
อ่า
อะไรมาเกี่ยวข้องกับมันนะครับปล่อยให้มันเกิดขึ้น
รู้ รู้สึกว่า อ่าที่
นะ ถึงวันหนึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้
ที่ของของของเบียร์เอ่อของสิงห์อ่ะอืมอืมเพราะว่าทำอยู่ทางแต่ไม้ไม่ใหญ่เป็น
อ่าอ่าสิงสิง
ไม้ไม่ใหญ่
สวนป่าแต่แต่ที่ประสงค์ใหญ่กว่า
นี่ครับ
ภาษาสิงก็มีเหรอเอาภาษาของไอ้ไอ้บ่อนเนี่ยเหรอ
เออ ของกำนัน อ่าของกำนัน
นี่ก็ตะแบกเหมือนกันนะครับ
ทำไมเรียกว่าบ่อนเพราะอะไร
เขาเขาเป็นบ่อนไก่
อ๋อ
ปกติตามภาษาน่ะเขาเรียกสนามชนไก่
น้ำสนใจ
ชนไก่
แต่แต่แต่ละแวกนั้นเขาเรียกบ่อน
ชาวบ้านเรียกบ่อนไก่เพราะเขาใกล้เคียงกัน
ใช่เรียกบ่อนไก่อ๋อชนไก่
แต่เขาเขาเปิดแต่
แต่ชาวบ้านเนี่ยผมว่าไก่ขอถูกต้อง
เนี่ยฮะ
นี่ไง
ร่มรื่นมากถ้ามา
เขาเป็นอย่างเงี้ย
คนเดียวก็คงนะฮะเดินเปี่ยวมากเลยครับ
เนี่ยตะแบกนั่นเลย ริมถนนก็มีในที่ก็มี
ที่ผมมันเล่นเยอะมากเลย
โอ้โหนะฮะบรรยากาศนะครับร่มรื่นเย็นสบายมากนะครับ
ไม่เป็นอย่างตรงนี้เราก็หาที่ ครับครับตรงนี้เรา
แล้วเราเราล้อมล้อมคู่นี่คือเราขุดรอบนอกเลยใช่ไหม
ทุกรอบหนักทีเดียวเรามีด้วยกัน ครับ
ทุเรียนก็ย้ายได้
ย้ายได้ผมย้ายได้หมดอ่ะ
แล้วก็ให้ผลเหมือนเดิม
ให้ผมมันเดิม
แต่ต้องแต่ที่
ตรง
อืม
ใหม่ต้องที่ดีด้วยใช่ไหมที่ไปอยู่อ่ะ
คือคือต้องต้อง
ไปอยู่กรุงเทพมันก็ไม่ได้ดิ
กรุงเทพได้ต้องมิกดิน
อื
อ๋อถ้าถ้าเราต้องมีการมิกดินบางครั้งดินมันเป็นเป็นกรดอยู่
ม เนี่ยครับคือการล้อม
เออดินมันไม่ดินมันไม่ชอบ
ไม้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลองกองมังคุดอะไรต่างๆเนี่ย
ผมไปปลูกแถว วงเวียน แถวอ่างทอง
ที่เป๊ปซี่ก็ล้อมไม้ไม้เหล่านี้ได้
ลองกองมีมีลูก
ผมผมต้องการย้ายทุเรียน
นะครับ
เนี่ยเขาชอบทุเรียนเหลือ
แต่ว่าวันนี้
ทุเรียน
ก็มา
เกิน
ก้านยาวเนี่ยนะ
สำรวจไม้ในพื้นที่
เออเอาไป
ผมหมักไว้นี่
ตรงนี้ว่า
แล้วหาหาหาพันธุ์ได้ที่ไหน
ไม้อะไรบ้างที่ล้อมได้ครับเพราะว่า
มีคนขาย
ต้องไปปราจีนเนี่ย
ท่าน อนิวัฒน์เนี่ยจะไปสร้างป่านะในพื้นที่
อ๋อทางบ้าน กันยาวมีฮะ
มีกี่มีเอ่อไซส์ขนาดไหน
ของแถวนครปฐม ก็ท่านมีมี
ออกลูกแล้ว
กี่นิ้วกี่นิ้ว
ไม้ มี
เล็กกว่านี้หน่อย
ที่อยู่ตรงนี้แล้วมีไม้ก็เลย
เอาเอากี่ปีแล้วกันเอากี่ปี
นะ จะ
แปดปีสิบสองปี
เอาประโยชน์จากตรงนี้นะไป
โอ้นี่ให้ผลแล้วดิ
ออกลูกแล้วออกลูกแล้ว
ไอ้ผลแล้วผมทำล้อไม้อยู่
ปลูกที่นครปฐมนะคือล้อมไปเลย
นี่เหรอแต่บ้านเราเขาไม่เคยขายกันแต่ แต่บางครั้งเขาที่
ก็วันนี้เลยถือโอกาสมาสำรวจนะ
ใช้หลัก
ชิดกันเนี้ยแล้วก็ไป
ผมเองก็ได้มาในครั้งที่สองนะครับมาดูเห็นว่ามันเป็น
อ๋อติดกันก็เลยอ๋อ เพราะว่ามันต้องการพื้นที่กว้าง
ชิดเกินไป
มีไหมมีไหมหายผมสักสิบต้น
เอ่อหน้าเป็นแนวทางว่าวันเนี้ย
มีแต่ไม่ยังไม่ถึงสิบ
การที่เรา
เราอาจจะกี่ต้นบอกมาแล้วกัน
อ่าแต่แต่ล้อมทิ้งไว้
เอ่อปลูกป่า
เป๊ปซี่นะ
ครับ
เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ
อ่าโอเคพวกนี้ต้องล้อมแต่กี่เดือนหน่อยขึ้นไป
ต้องล้อมอย่างน้อยสามสามเดือนขึ้น
อ่าโอเค
แต่เงาะนี่ลองกองย้ายดิบได้ มังคุดต้องล้อมไว้สามสามเดือนขึ้น
มังคุดก็ต้องมังคุด
แล้วแล้ว